สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Shogun Total War สอง Fall of the Samurai นะครับสำหรับในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะ เราถูกโจมตีโดยกลุ่มก่อกบฏนะครับผมนำโดยจอมพลเคียวโกคุทาเมฟุยุนะครับผมกับกองกำลังอีก สองพันยี่สิบสี่ นาย ส่วนเรามีกองกำลัง หกร้อย นายครับนำโดยนายพลมิวุระนะครับยุคิทากะนะครับผม แล้วปราสาทเมืองเรานะประตูเราถูกเปิดด้วยนะฮะ เพราะว่าเมืองนี่โดนโจมตีโดยกองทัพเรือของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจำนวนกองกำลัง สองพันยี่สิบสี่ นายในฝ่ายศัตรูครับจะชนะฝั่งเราหรือไม่นะฮะในกองกำลัง หกร้อย นายนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ <coughs> มาครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สามกองร้อยนะฮะ มีอยู่หกร้อยนายครับ
Ready, sir.
ฝั่งศัตรูนี่มีอยู่ สองพัน กว่านาย และนำโดยจอมพลที่ เป็นฝั่งก่อกบฏด้วยครับ เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะฮะ ที่จะมีจอมพลนำฝ่ายก่อกบฏได้นะครับ ส่วนเรามี นำโดยนายพลธรรมดาเท่านั้นนะครับ ดูสภาพบ้านเมืองครับ บนปราสาทเราเนี่ยคือแตกยับฮะโดนปืนใหญ่จากกองทัพเรือนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าชนะหรือไม่ฮะ
We are ready to defend, sir.
โอ้โห จริงผมอยากให้มาฝ่ายเดียวทางฝั่งเดียวมากเลย มาสามทางคือ ค่อนข้างลำบากมาก
Levies awaiting orders.
เอ้ย มันมีพลปืนด้วย ไม่ธรรมดาครับพลปืนหมดเลย แต่ก็ จริงๆผมอืมเฮ้ยผมว่าพลปืนนี่กำลังดีนะครับ เพราะว่าทางฝั่ง เอ ไอ นะครับผมเขาชอบ คือพลปืนเขาจะจัดระเบียบไม่ค่อยไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าอันนี้อยู่ในโหมดโหมดยากนะครับ โหมด hard นะฮะ อืม ตอนแรกว่าจะไม่เอานายพลเข้าเล่นนะครับ แต่ว่า ต้องต้อง
Let them taste steel!
ต้องมาป้องกันด้านปราสาททางฝั่งเหนือนะครับ คือตัวนี้มันสามารถเดินเข้า เข้ามาด้านประตูได้สบายเลยครับ ไม่จำเป็นต้องปีนกำแพงนะ แต่ว่าต้องดูฮะ ถ้ามันปีนกำแพงเมื่อไหร่คือทางฝั่ง เอ ไอ คือค่อนข้างไม่ฉลาดเลย <coughs> นี่มามีตรงนี้อีก ตรงนี้มีนายพล อ่า แต่ว่าตรงนี้มันต้องปีนนะครับ ตรงนี้ต้องปีน เอาป้อม เอาพลปืนไว้อยู่ตรงนี้ดีแล้วครับ เพราะว่าเมื่อ เมื่อมันปีนขึ้นมา มันตักตั้งลูกบนไม่ได้นะครับ เราก็ใช้จังหวะนั้นครับ ยิงเข้าใส่เลยครับ ตรงนี้มันเข้ามาได้ ทางนี้สบาย ผมกดเร่งเวลาก่อน คือข้อได้เปรียบของเราอย่างหนึ่งเลยครับ เรา เจอกับก่อกบฏนะ ถึงแม้ว่าจะนำด้วยจอมพลนะครับ แต่ว่าขวัญกำลังใจก็ไม่ได้จะดีเท่ากับ เอ่อ แคลนปกติสักเท่าไหร่นะครับ นี่ถ้ามันยึดเมืองผมได้คือมันเป็นแคลนเพิ่มมาอีกแคลนหนึ่งเลยนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วแล้ว ป้อมปืนไฟยิงไม่ถึงโอเค โอเค เปิดฉากยิงแล้วครับ เปิดเปิดฉากยิง โหกำแพงอย่างเงี้ยมันป้องกันยากมาก เฮ้ย เอ ไอ มันก็เริ่มฉลาดอยู่นะมันตั้งตั้งขบวนยิงเลยครับ
Sir, reports have it that your tower is in enemy hands.
ผมยึดป้อมปืนคืนเลยไม่ได้ไม่ได้ อีกตรงนี้ก็ทิ้งไม่ได้ว่ะตรงนี้ผมทิ้งไม่ได้ ตรงนี้เสียหายแน่นอน เอาเป็นว่าอันเนี้ยน่าจะป้องกันอยู่แหละ อืมบุกขึ้นมาใจเย็นมากเลย ต้องใจแข็งเอาไว้ตั้งใจว่าเฮ้ยมันโหมัน ฉลาดเอาเรื่องอยู่นะ ผมดูจะดูว่ามันจะปีนขึ้นมาหรือมันจะเข้าทางประตูนะถ้ามันปีนขึ้นมาเดี๋ยวผมเอาพลหอกเข้าใส่แล้ว มันเอาพล มันเอาโห มันฉลาดอยู่นะ มันตั้งขบวนอย่างนี้ ตรงนี้เราน่าจะกันอยู่มั้งครับ โอเคครับแตกไปหนึ่งกองทัพไม่ไม่ถึงกับแตกครับขวัญกำลังใจเสีย ของกระเจิงว่างั้นเถอะ โอเคเริ่มยิง ตรงนี้ปลดป้อมไฟเลย เปิดเลยน่าจะยิงถึงแล้ว ตรงนี้จะแตกพ่ายไหมแตกไปสักทีสิว่า ผมรีบใส่เลยดีกว่า ให้มันแตกพ่ายเร็วแล้วตรงนี้เราจะได้ดึงกองกำลังมาตรงนี้โดยเร็วสุดครับ โหไปก่อนโหไปก่อนโหไปก่อน เร็วพลหอก ไปลุยเยี่ยม แตกพ่าย
Levies ready, sir!
จบมาจากวันนี้เดี๋ยวเราเอาพลหอกเราไป ยึดป้อมปืนครับป้อมธนู
Levies at your command!
ยึดก่อนเลย รีบยึดแล้วก็รีบมาขนับข้างตรงนี้ครับ ยิงสิ
Awaiting orders!
ได้ระยะยิงแล้วนะยิงเลย
Your general is under attack.
สวยยิงอัดตรงหน้าประตูไงครับ ตรงนี้เราต้องรีบมายึดป้อมปืนตรงนี้ สวยวันนี้แตกแตกพ่ายไป เยี่ยม เออ เออแตกแตกแตกโอเคไป อยู่ดีมันก็มามีขวัญกำลังใจตรงนี้เฉยเลย มาสวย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  เรียบยึดป้อมธนูครับ โอ้ตรงนี้สวยงาม เดี๋ยวเรายึดป้อมป้อมธนูให้เป็นสีเทาแล้วก็รีบรีบเข้าใส่แล้วครับเดี๋ยวมันจะเป็นเป้านิ่งมากเกินไปฮะโอเคเข้าใส่ วก ไป ธนูเรากำลังเอ้ยพลหอกเรากำลังใจดีครับ สวยมันยิงไม่ได้แล้ว เราได้เปรียบครับระยะประชิดนะฮะ ตรงนี้ เราอัดตรงหน้าประตูไว้ดีที่สุด มาแล้วตรงนี้โหอยู่ดีขวัญกำลังใจมันกลับมาเฉยหันมาเลยหันยิงเลย สวยวันนี้แตกพ่ายไป ใช้ธนูไฟครับโอเคตรงนี้แตกพ่ายไปแล้วครับโอ้ยพลหอกเราก็เอาเรื่องอยู่นะคือไม่ใช่เอาเรื่องแบบว่าเก่งนะครับ เราเสียหายไปหลายกอง หลายคนอยู่ครับ จำกัดที่สิ้นซากครับอันนี้ โอเคต่อไป ต่อไปผมคิดว่า
An enemy tower is yours, General.
ต่อเราเอาคนคนหอกขึ้นมา เดิม อันนี้มันจะไปไหน โอเคเรากำจัดที่เส้นซ่าก่อนตัวนี้มันเพื่ออาจจะกลับมาได้ครับ เฮ้ยขึ้นทางนี้สิ โอเคสวยตรงนี้แตกกันละ อันนี้เลย ไหวไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าแตกโอ้ธงคนถือธงหายไป ครับกำลังเสริมมาแล้ว พลทหารม้าว่าอย่างไรว่าอย่างไร คือจอมพลนะเมื่อกี้อันนี้ อย่างที่บอกครับคือจุดอ่อนของฝ่ายก่อกบฏคือถึงแม้ว่าจะนำโดยจอมพลครับแต่ว่า ขวัญกำลังใจคือไม่เก่งเท่ากับ กองกำลังทหารที่มีแคลนเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ อันนี้เลยครับผมว่าไอ้นายพลเนี่ยมาตัวนี้แน่ โอเคนะครับ ขวัญกระเจิงแล้วครับผม ขวัญกระเจิงหนึ่งขวัญกระเจิงสอง ต้องจัดการให้เด็ดขาดครับถึงแม้ว่าขวัญกระเจิงแล้วอยู่ดีมันขึ้นมาเนี่ยมัน มันกลับใจได้นะ ดูซิว่ายังไงนายพลขึ้นมาแล้ว นายพลค่อนข้างเก่งกาจอยู่นะฮะ
Levies ready, sir! Spears at the ready! Levies awaiting orders!
ยิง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 เดี๋ยวมันขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยมาหันหลังมายิงตรงนี้ ไปลุยเลย
Levies at your command!
ต้องเอาสิ้นซากอ่ะมันกลับใจได้นี่ เฮ้ยผมว่าผมในพลผมไม่ ไหวปะวะ
A tower has fallen into enemy hands.
โอ้ยโอ้โหปืนโอ้โหชี้ อืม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  เอาเว้ยอ่ะไปชิดได้แล้วโอเคมาเก่งปืนพก จำครับประจำประจำโอ้สู้ไม่ไหวว่ะ นายพลมันเก่งอยู่ สู้ได้นะเนี่ยตอนเนี้ย คนนายพลมันตายเอ้ยบอดี้การ์ดมันตายไปหลายคนแล้วนะครับ โอ้โอ้โอ้นี่กลับใจกลับใจกลับใจเฉยกลับใจเฉย กลับใจอย่างนี้ไม่ได้นะ
A unit has grown weary, sir.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาให้เด็ดขาดครับนายพลเรานายพลมัน จะตายหรือยัง มันเก่งมากเลยครับนายพลมันนะ ยิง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 
Gone. A whole unit is lost.
ไหวปะวะวันนี้ขวัญแตกไปแล้วโอเค โอเค ไอ้พลไปไหนอะ ชนะโอ้โห ลุ้นอยู่ โอเคครับ ก็จริงๆแล้ว เอ ไอ มันก็ฉลาดเหมือนกันนะแบบจะขึ้นซ้ายขึ้นขวาอะไรครับก็มีการวางแผนอยู่พอสมควรครับ เอ ไอ ระดับ hard นะฮะระดับความยาก ครับพลหอกเราเสียหมดเลยฮะมันนะมันมี สองพันยี่สิบสี่ นายครับเรามีหกร้อยนาย เนี่ย มันไม่มี เอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อน เออตอนแรกนึกว่ามันเป็นแคลนนะมันไม่ใช่แคลนนะครับมันเป็นเอ่อกองกำลังก่อกบฏนะแต่โอ้โหจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเห็นกองกำลังก่อกบฏเนี่ยเข้ามาโจมตีเนี่ย ถ้ามันแพ้ไปครั้งหนึ่ง มันจะตายเลยนะแต่ว่าอันนี้มันยังถอยทัพได้นะครับผม โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้จบไปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ